นี่ครับแดดร้อนหน่อยหลบแดด โทรศัพท์ก็ตัดบ่อยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบไปแล้ว ก็เปลี่ยนคาปาตัวใหม่แล้วนะครับเป็นตัวนี้ตัวใหม่เป็น45ไมโคร440โวลต์นะครับ ก็ต่อ รันสตาร์ท แล้วก็ปล่อยน้ำยา R22 เข้าระบบแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ไม่เกิน150 PSI นะครับ โอเคลงเปิดแอร์แล้วครับ ข้างในจะจับกระแสรอ เก็บไว้ก่อน PANASONIC เตรียมกิ๊บแอมจับกระแสนะครับ อ๋อล้นล้นล้น โอเคนะครับของกิ๊บแอมสายสีดำเนี่ยนะครับ สาย common สีเหลืองนะครับ ยังไม่ปิดฝานะเดี๋ยวให้ครอบฝาอีกที รอหน่วง3 นาที โอ้แดดบดหน่อย ร้อนมากเลย เหงื่อไหลซิกแล้ว ตอนนี้ช่างแมวนี่เหงื่อเต็มตัวนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดนะครับกรุงเทพมหานครก็ระวังด้วยช่างนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ สองคอมนะครับเติมน้ำยาไปแล้วนะ ส่วน 6.6160 นะครับ ไม่น่าจะเกิน7 แอมป์ เดี๋ยวเราดูจะ50อยู่นะเติมน้ำยา มันร้อนนะครับโทรศัพท์ตัดนะครับขออภัย ก็เติมให้ไม่เกินเพจนะครับ น่าจะมา7 แอมป์ละ ถังนี้ความเป็นน้ำแข็งเหรอ ถังน้ำยาเป็นน้ำแข็ง ก็สองหุงฉ่ำนะครับ เย็นไหม เรื่อยๆอยู่ ก็ไม่อย่างมากความร้อน แต่ความร้อนดูอีกทีนะเท่าไหร่นะ พอดีโทรศัพท์มันตัดนะครับ ร้อนโอเคความร้อนก็ตอนนี้43นะครับ ตัดก็พอแล้วแดดร้อนนะครับ เราก็ฉ่ำ50กว่า ไม่เกิน60อยู่นะเนี่ย 43.8 43.9แล้วนี่
ดังแห้งบ่พี่น้อง
บอ
ที่แรกคือดังบ่แห้งนี่
เอาฝายังไม่ได้ปิดเนี่ย
บ่ โอเคแล้วบ่น้ำยานี่
ยังสักพักมันเป็นน้ำแข็งบ่คอม
บ่
ไอ้บอไอ้นั่นถังน้ำยาเนี่ย
บ่ครับ
จับมือข้างล่างมันน่ะ
จะเป็นแต่เย็นเนี่ย
เออนั่นแหละ ต้องเอาน้ำมาแช่มันตามหลัก เดี๋ยวมาเข้า รอแต่น้ำยานะครับ น่าจะโอเค ก็เติมให้ได้เหลือดูดสัก เหลือดูด70หรือ60 PSI นะครับกระแสไม่เกิน7แอมป์ น่าจะโอเคแล้ว ไม่ไหวโทรศัพท์มันตัดนะครับพอแล้วแค่นี้แหละ เติมน้ำยาอีกหน่อยก็พอแล้ว
โอ้โหเหี่ยวมันคือโทษบ่
เข้าโหมดเครื่องบินโย่
บ่
44.8นะฮะ
โอ้บ่หมด
โอเคครับยังไงช่วยตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับมันร้อนนะครับมันร้อน โทรศัพท์ตัดกล้องตัดด้วย นี่ครับแดดร้อนหน่อยหลบแดด โทรศัพท์ก็ตัดบ่อยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบไปแล้ว ก็เปลี่ยนคาปาตัวใหม่แล้วนะครับเป็นตัวนี้ตัวใหม่เป็น45ไมโคร440โวลต์นะครับ ก็ต่อ run start แล้วก็ปล่อยน้ำยา R22 เข้าระบบแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ไม่เกิน150 PSI นะครับ โอเคลงเปิดแอร์แล้วครับ ขึ้นมาจะจับกระแสรอ เก็บไว้ก่อน PANASONIC เตรียมจิ๊บแอมจับกระแสนะครับ ล้นล้นล้น โอเคนะครับของจิ๊บแอมสายสีดำเนี่ยนะครับ สาย common สีเหลืองนะครับ ยังไม่ปิดฝานะเดี๋ยวให้ครอบฝาอีกที รอหน่วง3 นาที โอ้แดดบดหน่อย ร้อนมากเลย เหงื่อไหลซิกแล้ว อันนี้ช่างแมวนี่เหงื่อเต็มตัวนะครับ ก็โควิดนะครับกรุงเทพมหานครก็ระวังด้วยช่างนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ หมุนคอมนะครับเติมน้ำยาไปแล้วนะ มาส่วน 6.6160 นะครับ ไม่น่าจะเกิน7แอมป์ เนี่ยเราดูจะ50อยู่นะเติมน้ำยา มันร้อนนะครับโทรศัพท์ตัดนะครับขออภัย ก็เติมให้ไม่เกินเพจนะครับ น่าจะมา7แอมป์แล้ว ครับนี้คอมเป็นน้ำแข็งอยู่ ต้องถังน้ำยาเป็นน้ำแข็ง ก็ของผมฉ่ำนะ เย็นไหม เรื่อยๆอยู่ ก็ไม่ดังมากความร้อน แต่ความร้อนดูอีกทีนะเท่าไหร่แล้ว ดีโทรศัพท์มันตัดนะครับ ร้อนโอเคความร้อนก็ตอนนี้43นะครับ ตัดก็พอแล้วแดดร้อนนะครับ เราก็ฉ่ำ50กว่า ไม่เกิน60อยู่นะเนี่ย43.8 43.9แล้วนี่
ดังแห้งบ่พี่น้อง
บอ
ที่แรกก็ดังบ่แห้ง
เอาฝายังไม่ได้ปิดเนี่ย
บ่ โอเคแล้วบ่น้ำยานี่
ยังสักพักมันเป็นน้ำแข็งบ่คอม
บ่
ไอ้บอไอ้นั่นถังน้ำยาเนี่ย
บ่ครับ
จับมือข้างล่างมันน่ะ
จะเติมแต่เย็นเนี่ย
เออนั่นแหละ มันต้องเอาน้ำมาแช่มันตามเลย เดี๋ยวมาเข้า รอเติมน้ำยานะครับ น่าจะโอเค ก็เติมให้ได้เหลือดูดสัก เหลือดูด70หรือ60 PSI นะครับกระแสไม่เกิน7แอมป์ น่าจะโอเคแล้ว ไม่ไหวโทรศัพท์มันตัดนะครับพอแล้วแค่นี้แหละ เติมน้ำยาอีกหน่อยก็พอแล้ว
เบอร์โทรพี่เอามันคือโทรบ่ติด
เข้าโหมดเครื่องบินโย่
ครับ
44.8 นะฮะ
แล้วผม
โอเคครับยังไงช่วยตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เป็นกำลังใจให้แม่ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับมันร้อนนะครับมันร้อน โทรศัพท์ตัดกล้องตัดด้วย